สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเอบิวครับผม ต้นที่ปลูกในเข่งข้างบ้านเนาะ อยู่ในที่ร่มลำไร ใต้ต้นมะพร้าว แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นบ้าน ก็ สามารถปลูกได้ครับผม แดดไม่จัด แดดไม่เต็มวันก็ปลูกได้ แดดลำไรลำไรปลูกได้ครับผม ตอนนี้ก็ ใกล้จะสุกแล้วครับผม นี่ เริ่มเข้าสีแล้วครับ อีกสัก2 วัน 2 วันก็น่าจะ ได้ชิมแล้วครับผม ตอนนี้ พันธุ์นี้นะครับผม อันนี้ชื่อว่า สายพันธุ์ตงมี่เนาะ ตอนนี้ในกลุ่มขายกันกิโลละ500 บาทครับผม ขายจริง มีคนซื้อจริง กินจริงนะครับผม ไม่ใช่ว่าราคามโนไปเองนะ มีจริงๆ คนนี้จะเล็กนิดนึง เพราะว่า มันอยู่บนกิ่งตอน ผมตอนไว้แล้วเข้ามา ติดผลเนาะ ผลก็เลย ไม่ค่อยสมบูรณ์ อันนี้ก็ใกล้แล้ว นี่ก็เริ่มเข้าสีแล้ว อีก นี่ครับผม ที่เขาเรียกผลไม้ทองคำก็เพราะแบบนี้ครับผม ผลก็จะเหลืองสวย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะรอให้เขาเหลืองแบบนี้เนาะ ให้เหลืองแบบ ทั่วลูกเลย นี่ก็ยังติดเขียวอยู่หน่อยๆ แต่ว่าที่ผมปลูกมาพันธุ์นี้ก็ รู้สึกว่าไม่ได้ ติดผลดกมากนะครับผม แต่ว่าเขาออกดอกเยอะนะ ออกดอกเต็มต้นเลย ออกตลอดออกเรื่อยๆ ผลเขาก็ติดเรื่อยๆครับผม แต่ว่าไม่ได้แบบ ออกมาทีเดียวเยอะๆเนาะ ไม่ได้ ติดทีหนึ่งเยอะๆ นี่ครับ นี่แบบนี้ติดแล้ว ไม่ร่วงแล้วครับผม ผมเห็นบางสายพันธุ์นี่จะติดดกเลยครับผม ติดเยอะมาก ติดจนต้องเด็ดทิ้งเนาะ แต่ พันธุ์นี้เท่าที่เห็นไม่ดก แต่ว่าเขาเป็นติดผลครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวก็ต้อง รอดูว่าพออายุต้นมากขึ้น เขาจะติดดกกว่านี้ไหม เนี่ยครับผม ดอกเนี่ยเขาจะออกเยอะ แต่เขาก็ร่วงหมด แห้งร่วงหมด ไม่ได้ติดผล แต่ว่า ก็จะออกมาเรื่อยๆอีก เนี่ย แห้งไปก็ออกใหม่ คือดอกเขาจะมีตลอดครับ ดอกออกมาตลอดเลยแล้วก็ ดูแลง่าย ปลูกดูแลง่ายไม่ยาก ยังไม่ได้เจอ ไม่เจอโรคไม่เจอแมลงที่ว่าเยอะๆครับผม ส่วนมากมีก็จะเป็นพวกหนอนบุ้ง หนอนคันๆหนอนขนๆนะครับ แต่ที่แบบ เป็น หนอนที่มารุมกินยอดกินใบนี่ยังไม่เจอที่แบบว่า จะเยอะๆจนแบบมีผลต่อต้นเนาะยังไม่เจอขนาดนั้น แต่เขาเป็นไม้มียางนะไม้มียางมันก็จะ มียางป้องกันตัวเองหน่อยมันก็แมลงบางชนิดมันก็ไม่ชอบเนาะ เป็นผลไม้ที่น่าปลูกครับผมแล้วก็รสชาติอร่อย คือ ผมเคยสั่งมากินแล้วครับผม นี่ติดผมเคยสั่งมากินเนาะช่วง แต่ผมปลูกก่อนนั่นแหละ ปลูกก่อนแล้วก็ สั่งผลมากินทีหลัง ผลก็เป็นผลของพันธุ์นี้แหละครับผม อันตรงมี่ อันนั้นผมสั่งมาก็ นี่ครับผลประมาณนี้เลย นี่ ประมาณนี้ สั่งมา2ผล2ผล240 บาทรวมส่งนะ ก็ เอาเรื่องอยู่ผลหนึ่งก็ตก120 บาท แต่มันก็ อร่อยครับผมหวานหวานแล้วก็ เนื้อเขาจะเป็นเหมือนเป็นวุ้นเนื้อแบบออกเป็นเยลลี่ คล้ายๆพวกวุ้นมะพร้าวอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะหวาน หวานหอมมี คล้ายๆ เหมือนผลไม้หลายชนิดรวมๆกันเนาะ เหมือน เงาะเหมือนมังคุด แล้วก็มี กลิ่นมะม่วง นิดๆกลิ่นมะม่วงสุกอะนะ แต่ รวมๆแล้วมันอร่อยครับผม มีความ คล้าย ออกมะพร้าวมันต้องลองเองครับผมมันอธิบายยาก แล้วก็ผมซื้อมา 1,500 เนาะต้นนี้ แล้วก็ไอ้เมล็ดที่ซื้อมากินผมก็ไปเพาะ เป็นตอ เสร็จผมก็ พออันนี้เริ่มติดผลเนาะ ผมก็มาทาบ แล้วก็มาลงปลูกนี่ แล้วก็ ต้นไม้ราคา 1,500 ของผมก็ได้เพิ่มมาอีกต้นหนึ่งละ อันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนนิดๆทาบ2 เดือนลงมาอนุบาลเดือนหนึ่งแล้วก็มาปลูกอีกเดือนหนึ่ง นี่ กิ่งทาบเราทาบมาจากต้นที่เขาติดผลแล้วเขาก็จะติดดอกออกมาแบบนี้เลยครับผม ก็ ผมว่า มันเป็นผลไม้ที่มาแรงสุดๆเลยครับผมช่วงนี้ ตั้งกิ่งทาบต้นทาบกิ่งต้นเสียบยอดนี่ก็ราคาสูงตอนนี้ ผลก็ราคาสูง แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการขนส่งได้ด้วยเนาะ ยังไงก็ ลองหามาปลูกกันดูครับผมผลไม้ชนิดนี้ น่าสนใจจริงๆครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ